EFM ลุยข่าวดัง
เอาละครับมาถึงช่วงลุยข่าวดังกับโบเจมแล้วนะฮะแล้วก็อย่างที่เราสองคนได้เกริ่นไว้กับกรณีที่มีรถประสบอุบัติเหตุแล้วก็มีคนเสียชีวิตจากการที่ถูกไฟคลอก
ครับ ถูกครับ
มันก็มีเรื่องราวของลูกบอลลูกหนึ่งครับที่สามารถใช้ในการช่วยดับไฟได้ที่ชื่อว่าเอ่อ Elide Fire Ball
ถูกแล้ว
คนที่มีความรู้เรื่องนี้จะมาคุยกับเรา
วันนี้นะฮะก็จะเป็นเอ่อผู้ที่เกี่ยวข้องนะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะสวัสดีครับคุณนันครับ
สวัสดีครับคุณโบกับคุณเจ
สวัสดีครับ เจมครับ
คร
เจั
บ
ครับผม
มนะครับ
ต้อง
พี่
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
ถามความ
สวัสดี
สวัสดี
ผู้ฟังครับ
ครับขออนุญาตเรียกว่าพี่นันนะครับ
ครับ
ครับผมได้ครับ
อ่า พี่นันพี่นันอ่ะก่อนอื่นพี่นันทำอะไรอยู่ตอนนี้ทำอาชีพอะไรครับพี่นันเล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อก็ตอนนี้ก็เป็น ซี อี โอ บริษัท Elide Fire Ball โปรผลิตสินค้าส่งออกไปหลายประเทศครับหกสิบกว่าประเทศ
อ๋อ ตรงเลย
อืม
Elide Fire Ball ที่เราพูดถึงนี่แหละ
ก็คือพี่นันเนี่ยก็เป็นคนคิดค้นเลยใช่ไหมไอ้คิดคด
คดคิดค้น
เอ่อคิดค้นขึ้นมาใช่ไหมกับไอ้เจ้าตัว
อ่าอ่าครับผม
Elide Fire Ball นี้ใช่ไหมครับ
ครับก็ได้รางวัลห้าเหรียญทองเกียรตินิยมอันดับ
นี่ไง
โอ้
โลกครับ
เอารถถามจุดเริ่มต้นก่อนดีกว่าพี่นัน
อืม
ครับ
ครับไอ้ลูกเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากอะไรทำไมถึงคิดขึ้นมาได้ครับพี่นัน
อ๋อเริ่มต้นจากนานแล้วครับโรงแรมจอมเทียนพัทยาไฟไหม้ครับ
ครับโอ้
โอ้โห
ตอนนั้นนะครับนาน
นานแล้ว
อันนั้นเป็นเรื่องเป็นราวนะอันนั้น
แล้วตอน
อืม
ฮะสมัย
เป็นสิบปีแล้วอะ
อืม
สมัยก่อนผม safety ทำงาน safety ในโรงงานอุตสาหกรรมบริษัทฟูจิสึ
ครับผม ครับ
อยู่แล้วก็ไฟไหม้แล้วก็ได้เป็นกรรมการบริหารความปลอดภัยจังหวัดชลบุรี
ฮะฮะ ครับผม
ครับ
อาจารย์โสพลพงศ์โสพลเป็นเป็นผออยู่สมัยนั้น
ครับพี่นันครับ
อืม
อ่าแล้วหลังจากนั้นน่ะพอไฟไหม้โรงแรมจอมเทียนพัทยาผมก็เลยเอ๊ะทำไมอุปกรณ์ดับไฟบ้านเรามัน
มันไม่
ลำบากเหลือเกินมัน
มัน
หมายถึง
ยุ่งยากเกินอะไรเงี้ย
พอเกิดอุบัติเหตุขึ้นมากลายเป็นว่าสิ่งที่เราเห็นว่ามีเครื่องในการช่วยดับไฟมันไม่พออะเอาง่ายๆใช่ไหมพี่นัน
อืม
มันดูแล้วมันช้าไงฮะ
อ่
อืมอื
ผมทำ
า
มอืม
อะไรที่มัน คือไฟไหม้เนี่ยต้องใช้ความเร็วในการดับไฟให้เร็วที่สุด
ครับ
ครับ
ถ้าดับช้าเนี่ยเพราะไฟไหม้ไปห้าหกเจ็ดนาทีนี่มันหมดแล้วครับ
โอ้โหความเสียหายก็เพิ่มมากขึ้นอืม
อืม อืม
ใช่ฮะ
อืม
อืม แล้วก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พี่นันนะฮะต้องคิดค้นนวัตกรรมที่เพื่อมาดับไฟให้มันเร็วขึ้นใช่ไหมครับ
อืม
ใช่เราต้องการให้มันดับไฟให้เร็วขึ้น
แล้วคิดไปคิดมาได้เป็นไอ้ลูกบอล Elide Fire Ball ได้ไงอะครับพี่นัน
ก็เริ่มแรกก็จะใช้ขวดน้ำแล้วก็ลูกบอลเด็กก่อนนะตอนแรกที่คิดอ่ะ
ครับ ครับ
ครับ
นั้นนะฮะ
อืม
แต่ทีนี้พอได้หลักการเนี่ยเราก็ต้องมาเปลี่ยนแพคเกจจิ้งใหม่ทำอะไรใหม่ทำ
ครับ
อาร์ แอนด์ ดี ใหม่อะไรที่มัน ไม่ปลอดภัยเราทำให้ปลอดภัยให้
อืม
safety กับคนใช้ด้วย safety กับของใช้ด้วย
ครับ
ซึ่งเราณปัจจุบันเนี่ยคือ complete แล้วครับ
ครับ
อืม
งั้นผมถามเลยไอ้หลักการการทำงานมันยังไงเพราะผมเห็นเดี๋ยวนี้คนเอาไปวางในห้องเครื่องรถยนต์บ้างแหละตามถังแก๊สบ้างแหละ
เออ
อืมคืออย่างนี้
จริงๆมันคือยังไงพี่นัน
คืออย่างนี้จะอธิบายให้ฟัง
ครับ
ครับ
การที่เราติดไว้ในห้องเครื่องนี่หมายความว่าวันนี้ผมก็มีการทดสอบและเผารถตู้ไปด้วย
ครับอืม
โอ้
นะครับอ่า
เผารถตู้กันเลย
ตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหรอ่ะพี่
ไอ้เสียฟะ
รอดูช่องเจ็ดนะรอรอดูช่องเจ็ด
อีไลบอลไม่เท่าไหร่เสียรถตู้ไปคันรถตู้ใครก็ไม่รู้นะ
อ่า
รถรถ
พี่ก็ไปลองกับใครก็ไม่รู้
ได้ผมเผา เออ
<laughs> แล้วไงครับพี่ละพี่นัน
ผมเผารถตู้ไปแล้วก็ผมทำสองสองช็อต
ครับ
ครับ
ช็อตแรกนี่หมายความว่าคือแก๊สรั่วแล้วไฟลุกขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วมี Elide Fire Ball เราดักไว้
ครับ
อืม
อย่างนี้คือพอ สัมผัสเปลวไฟ Elide Fire Ball ก็ระเบิดตุ้มมาเนี่ย
อืม
อืม
แล้วไฟก็จะดับสนิทและคนที่อยู่เนี่ยในรถในอะไรเงี้ยก็จะ
ครับ
safety
ครับ
อืม
และช็อตที่สองนั่นหมายความว่าเราเผารถเลยแล้วก็เอาลูกบอลเข้าไปดับ
อีกคัน
อ๋
นั่นหมายความว่า
อ๋อสอง
อสอง
ใน
วิธี
เหตุการณ์สองเหตุการณ์
รถไม่มีลูกบอล
ครับ
อ่าในรถไม่มีลูกบอลแล้วบังเอิญว่าคนที่เขามีลูกบอลเนี่ยมาช่วย
ครับ
ครับ
ซึ่งไฟขนาดอันนี้ใหญ่กว่าที่รถตู้ที่เขาเห็นอีกนะที่จุด
ครับครับ
อืมอืม
เนี่ยก็คือใช้ไปสี่ลูกบอล
อ
ครับ
ื
ดับ
ม
นะครับดับนะ
อืม
สี่ลูกบอลอยู่เลยไฟดับ
แต่คนครับ
อ่า
ใช่ฮะดับก็อยู่ก็รอดูช่องเจ็ดนะครับเพราะว่าช่องทีเด็ดเจ็ดสีฮะ
ครับ
โอเคโอเค
อา
จะออก on air พรุ่งนี้
ต้องท
อ่าเดี๋ยวไปลองดูกัน
ครับ
เดี๋ยวไปลองดูกัน
อ่าไปดูประสิทธิภาพกัน
ครับ
พี่นัน แต่ถามนิดหนึ่งครับว่าประสิทธิภาพของ เอ่อ Elide Fire Ball เนี่ยนะครับ วิธีการทำงานของมันเนี่ยมันทำยังไงครับ
ครับ
เมื่อเจอความร้อนปุ๊บเนี่ย สารเคมีมันจะออกมาเอง
เมื่อเจอความร้อนก็จะมีฟังก์ชัน automatic activate ก็คือแรงขับออกมา
ครับ
ครับ
ทำให้สารเคมีที่
มันกระจายใช่ไหม
ที่อยู่ภายในเนี่ยเป็นโมโนแอมโมเนียมฟอสเฟตซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อคนและสิ่งแวดล้อม
ครับ
ครับ
อืม
นะครับกินได้ด้วยผมก็ลองชิมให้กินดูช่องเจ็ด
โอ้โหอ่านี่เส
อืม
นะฮะ
หายสงสัยแล้วเจม
แล้วก็ใช้ไปแล้วเนี่ยก็สามารถเอาผงเนี่ยไปใส่รดต้นไม้แล้วน้ำรดก็จะ
ครับ
เป็นปุ๋ยอย่างเงี้ยฮะ
คือโมโนแอมโมเนียมฟอสเฟตก็คือปุ๋ยนะครับ
อ๋
อ๋
แหมต้องเข้าใจ
อ
อแ
นะ
ครับ
ต่เป็นน
นั่นแหละครับแล้วก็
นวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมด้วย
อ่าคือมันมีเอกสารรับรองอยู่แล้ว
อืมอืม อืม
third party ก็คือหน่วยงานที่สามไม่ใช่เรารับรองเองหน่วย
ครับ
อ๋อ
งานที่สามครับ
อืม อืม
โอเค เพราะฉะนั้นใช้ง่าย
ก็ เวลาแตกออกมา
ครับ
ก็สารเคมีเนี่ยก็ไปตัดปฏิกิริยาลูกโซ่ของไฟ
อืม ครับ
ครับ
ปฏิกิริยาลูกโซ่ของไฟก็จะมีเชื้อเพลิงอุณหภูมิ
ครับ
ไอระเหยนะออกซิเจน
อืม
ครับ
ครับ
สามตัวเมื่อเข้าไปตัดปฏิกิริยาลูกโซ่ของไฟเนี่ยไฟเปลวไฟก็จะยุบลงมาสาร
อืม
ครับผม
เคมีที่โมโนแอมโมเนียมฟอสเฟตเนี่ยก็จะปกคลุมไว้
ครับ
ไม่ให้ไฟลุกลามขึ้นมา
อืมอืม ครับ
คือดับลงไปก็คือดับเข้าไปแทรกนะฮะเพราะว่าเป็นผงแป้งเข้าไป
อืม อืม
ครับ
แทรกนะครับ
ครับ
นี่แหละก็ง่ายๆก็คือ Elide Fire ก็คือหมายความว่ามองข้ามไฟไปเลยถ้ามี Elide Fire Ball
อ๋อ
อืม
ครับ
นี่เรากำลังพูดถึงลูกบอลดับไฟกันอยู่นะคุณผู้ฟังที่ฟังกันอยู่ชื่อ
ครับ
Elide Fire Ball นี่คุณนันเนี่ยเขาเป็นคนคิดค้นแล้วก็เป็น
ครับ
ซี อี โอ ของบริษัทนี้ด้วย วันนี้ก็เลยมาคุยกันนะครับ
อืม
แล้วก็ถามนิดนึงทำไมใช้ดีขนาดนี้ทำไมยังไม่ค่อยเห็นในเมืองไทยอะครับ
เออ
คือ
ใจเย็นนะพี่นันใจเย็นนะใจเย็นนะน่าจะโดนคำถามนี้มาเยอะนะฮะขอตอบ
ผมเคยตอน อ่าผมจะอธิบายให้ฟัง
ได้เลยพี่นันเชิญฮะ
ผมเคยทำตอนแรกเนี่ยทำไปเนี่ยคนไทยเขาไม่รู้จักตอนนู้น
ครับ
อืม
น่ะฝีมือคนไทยก็ยังไม่เก่งเหมือนสมัยนี้
อืม
อ่า
ความน่าเชื่อถือของคนไทยกับคนไทยด้วยกันสมัยก่อนเนี่ยเขาก็
ครับ ยังน้อยอยู่
มันจะดับได้เลยอะไรเงี้ยเรา
อืม
ซื้อของเมืองนอก
ก็เลยแบบ
safe กว่าหรือเปล่าอ่า
อ่าเราก็เลย เราก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งทำดีกว่าเมืองไทยเพราะว่าคนก็ยังไม่นั่นก็เลยไปทำตลาดเมืองนอก
ครับ
อืม ส่งขายเมืองนอกก่อน
ก่อน อ่าให้เมืองนอกทดสอบอะไรมาบางอย่างก่อนให้เขาเห็นก่อนจากนั้นเราก็
ครับ
พอไปได้รางวัลที่บัสเซลยูเรกามาเนี่ยคนไทยก็จะเห็นว่าอ๋อผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองก็อืมมันดีนะเนี่ยมันได้รางวัลอะไรเงี้ยเขาก็เลยกรมวิทยาศาสตร์เขาก็เลยทำคู่มือทดสอบให้เลยฮะ
ครับ อ่า ครับครับครับ เริ่ม ครับ
กรมวิทยาศาสตร์บริการไทยฮะ
อืม
ครับ
ครับ
ประเทศไทยก็ทำคู่มือทดสอบและณปัจจุบันเนี่ยคู่มือทดสอบเนี่ยต่างประเทศเอาไปทำเป็นมาตรฐานหลายประเทศแล้วครับ
อืม
อืม
แล้วก็ต่อต่อมาเนี่ยคือกำลังญี่ปุ่นกำลังนั่นอยู่ฮะตอนนี้บอกข่าวดีประชาชนเลยว่า
อืม ยังไงครับพี่นัน
ลูกบอล Elide Fire Ball เราไปใช้ดับไฟสายไฟไฟไฟฟ้าโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ซึ่ง
โอ้โห
เมื่อเดือนตุลาเนี่ยไฟดับไฟ
ฮะ
อืม
ดับไปหนึ่งชั่วโมงแล้วรัฐมนตรีท่านก็เลยสั่งให้กับโรงงานไฟฟ้าของญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ ครับผม
ให้หาอุปกรณ์มาซึ่งเขาตัดสินใจแล้วว่าเอา Elide Fire Ball ไปติด
อ
โอ้โห
แล้วปีนี้ก็จะต้องติดให้ครบทั้งประเทศนะครับ
ืม ครับ
นี่ไง
ซึ่งก็ไปดูในเฟซผมได้ไปดูเฟซผม
อ่าผมผมติดตามเฟซบุ๊กของคุณนันอยู่
ผมลองไว้ นะครับ
โอ้ ตอนนี้คือ
ฮะเนี่ยคือ
นะฮะ
เอาเป็นว่าง่ายๆคือ
ญี่ปุ่น
Elide Fire Ball ตอนนี้ที่ต่างประเทศหลายๆประเทศเขาเริ่มได้ใช้แล้วก็ยอมรับกันไปแล้ว
ยอมรับ อืม
นะครับ ถาม ถามนิดนึง ไอ้ไฟที่มันใช้ดับได้เนี่ย พี่นันเมื่อกี้เห็นพี่นันบอกไปดับที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ด้วย คือมันต้องดับเฉพาะไฟที่เกิดการเผาไหม้กับไม้ น้ำมันไฟฟ้าหรือใช้กับอะไรได้บ้างอะครับ
คือไฟเนี่ยมีสี่ประเภท
ครับ
อืม
บางบางประเทศก็ห้าประเภทเขาก็แยกกันไปแล้วแต่
ครับ
ครับ
แล้วแต่ standard ของเขา
ครับ
ไฟเนี่ยบ้านบ้านเราเนี่ยมีถ้าภาษาไทยก็กของอคอ
อืม
อืม
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ A B C
B C D
ครับ
A B C แล้วก็ D
ครับครับ
โมโนแอมโมเนียมฟอสเฟต dye chemical powder เนี่ย
พี่นายเขาพูดเรื่องอะไรครับ
ดับได้สี่อย่าง
<chuckles> เรื่องของ
มันเป็นตัวสารเคมี
ดับได้สี่
สารเคมี
อ่ะ
อ่าดับได้สี่อย่าง
ครับครับ ครับ
ครับ
ดับได้ A B
นะฮะ
C D
โอ
อา
ทีนี้ลูก้บอลเนี่ยมีคู่มือทดสอบเนี่ยก็คือหมายความว่า
ดีนะ ครับ
A เข้าระงับไฟได้
ครับ
ครับ
A star
อืม
B ใช้เฝ้าระวังไม่ได้ใช้ดับ
ครับผม
ครับ
อืม ครับผม
อ่า C หมายความว่าไฟฟ้าลัดวงจรคือใช้เฝ้าระวังเหมือนกันเฝ้า
ครับ
อืม
ระวังจุดเสี่ยงต่าง
ครับ
ครับผม
ๆส่วน D ไม่ค่อยจะมีอยู่ในเมืองไทยเพราะสารเคมีใช้คือเราใช้ได้แต่ว่าสารเคมีที่เจอกันแล้วเกิดเป็นเปลวไฟเนี่ยส่วนมากก็
จะ ไม่ได้เจอตามบ้านคนทั่วไปเนาะ
มันจะถูกควบคุมแล้วก็รัฐบาลไม่อนุญาตให้นำเข้าและบางทีมันเป็นสารเคมี
อ่า
อ๋อครับ
อันตราย
ครับผมพี่นัน
นะฮะเพราะฉะนั้นสารเคมีพวกนี้ก็คือดับไฟแบบที่บอกนะฮะ
พี่ พี่นันครับ
อืมอืม
อืมพี่นันครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
ได้ครบอ่ะ
ที่พวกเราเนี่ยไม่อยากให้เกิดขึ้นเนี่ย ถ้ามีลูกของ Elide Fire Ball ติดตั้งอยู่ในบริเวณของรถตู้
อืม
โดยสารที่เกิดเหตุเนี่ย
ครับ
พี่นันคิดว่าความเสียหายจะน้อยลงกว่านี้เยอะไหมครับ
วันนี้ทดสอบแล้วไม่เชื่อไปดูช่องเจ็ด
ครับ อืม
ผมทดสอบก็คือไฟเพิ่งเริ่มไหม้ก็คือแก๊สรั่วไฟพุ่งพุ่งขึ้นมาพูดเลย
อืม ครับ
มีลูกบอลดับอยู่ตุ้มเดียวดับ
ครับ
อยู่เลย
และพ้นปลอดภัยครับ
อืม
ครับ
อืม
ทีนี้ผมก็เลยทำอีกช่วงหนึ่งก็คือหมายความว่ากรณีที่ไฟมันไหม้แล้วรถคันนั้นไม่มีลูกบอล
อืม ครับ
อืม
คนเอาไปช่วยก็คือสี่บอล
ครับ
ครับ
และไฟใหญ่กว่าที่ที่ไม่ไม่คนเสียชีวิตนะต้องแสดงความเสียใจผู้เสียชีวิตด้วย
ครับ
ครับ
คือเราที่เอามาเปรียบเทียบนะก็คือไฟนี้ใหญ่กว่า
ผม ครับ
อ
ครับ
เรามีผสมน้ำมันด้วยเพราะเราใส่
า ครับ
อืม ๆ
น้ำมันจุดเข้าไปด้วย
ครับ
นะก็คือใช้สี่บอล
ก็สามารถควบคุมไฟได้ พี่นันครับทีนี้
ใช่ควบคุมไฟอยู่
ทีนี้มันมีคำถามเกิดขึ้นมากมายครับว่าไอ้ Elide Fire Ball เนี่ยที่มีคนแชร์กันในโลกโซเชียลว่าไปไว้ในห้องเครื่องบ้างแหละไปไว้ในที่ที่มีความร้อนบ้างแหละ
อืม ๆ
อืม
ไอ้ลูก Elide Fire Ball เนี่ยมันสามารถอยู่ในนั้นได้หรือเปล่าครับพี่
อยู่ได้ครับก็
ครับ
อืม
คือผลรายงานทดสอบเนี่ยก็คืออุณหภูมิ แปดสิบห้า องศา
ครับ
สองวันก็คือ
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
อืม
เจ้าหน้าที่ทดสอบห้องแลบเนี่ยก็ไปเปิดเอาลูกบอลออกมาก็อยู่ในสภาพปกติ
อืม
อืมอืม
ทีนี้
ๆ ครับ
อันนี้คือ third party ก็คือหน่วยงานที่สามทดสอบ
ครับ
ครับ
ในส่วนของเราเราทดสอบเองก็คือ สี่ร้อยแปดสิบห้า องศาละลายไปเลย
ครับผมโอ้โฮเอา
อืม
ต้องโดนเปลวไฟ
จนละลายไปเลย ครับ
อ่าต้องโดนเปลวไฟ
ครับ
ถึงจะทำงานทีนี้ แปดสิบห้า องศาผมคิดว่าก็คงจะร้อนมาก
ครับ
แต่ลูกบอลก็ยังอยู่
อืม
อืม
นะทีนี้ว่าบางเชื้อเพลิง
ก็เกือบถึงจุดเดือดแล้วนะแปดสิบห้า องศาเนี่ย
บางเชื้อเพลิงเนี่ยจุดว่าไฟก็อยู่ในสามสิบแปดกว่านิดๆนะ
ครับ
ครับ
ล่ะดูมันมีจุดว่าไฟของเชื้อเพลิงอยู่นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเราต้องเลือกดูด้วยเพราะนี้ถ้าน้ำมัน แอล พี จี เนี่ยจุดว่าไฟต่ำมาก
ครับ
ครับ
ฉะนั้นถ้ามันมีจุดว่าไฟต่ำนั่นหมายความว่าถ้าแปดสิบห้าเนี่ยแล้วเกิดมีอะไรรั่วขึ้นมาเนี่ยมีเปลวไฟแล้ว
ครับ อื
อืม
ม
นะ
อืม
บางทีอุณหภูมิมันยังไม่ถึงไง
นะ ใช
งั้นแสดงว่าไอ้
่
อืม
Elide Fire Ball เนี่ยสามารถติดตั้งในห้องเครื่องได้โดยไม่มีผลกระทบใดๆทั้ง่สิ้น
ใช นี่บางบางท่านเขาก็อาจจะเอ๊ะอยู่ไหมจริงๆบางท่านเขาไม่รู้เขานึกว่า
ครับ
อืม ครับ
โยนไปแล้วจะระเบิดออกมามันไม่ใช่เราของ
<chuckles>
อืม
เรามันใช้ฟังก์ชันหมายความว่าต้องมีเปลวไฟถึงจะทำงาน
ครับอืม
ผมว่าเรื่องนี้ต้อง ใครอยากจะติดศึกษากันหน่อย
แล้วเวลาโยนเข้าไปเนี่ยต้องเข้าใจนะในคลิปเนี่ย
ครับ ครับ
โยนเข้าไปมีเปลวไฟใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
เออพอโดนเปลวไฟปุ๊บก็จะทำงานเห็นไหม
ครับ
ในจริงไม่ใช่โยนเพื่อตกขึ้นมาแล้วจะทำงานมันไม่ใช่นะครับบางคนเขา
อืม
อืม
คิดอย่างนั้น
ต้องรอให้เจอกับ
อืม
เออ
ไฟก่อนมันถึงจะทำงานนะคุณผู้ฟัง
ใช่ใช่ใ
ครับ
เอางี้พวกรายละเอียดผมว่าใครที่อยากจะติดต้องศึกษาเพิ่มเติม
ช่ครับ
เพราะผมว่าเรื่องนี้
เออ
ครับ
สำคัญ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดผมอยากจะได้ Elide Fire Ball เนี่ยไว้ปกป้องตัวเอง ปกป้องทรัพย์สินของตัวเองครับ พี่นันครับ สามารถไปหาซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ
ก็เข้าบันทึกเฟซนะฮะไลฟ์ไฟฟังก์ชันไลฟ์ไฟขึ้นเลยครับตอนนี้
ครับ อืมตอนนี้ก็จะมีข้อความตอบเข้ามาว่ายังไม่ยอมแจ้งราคาบ้างแหละ
ฮะ
ก็บอกว่าต้องเปรียบเทียบราคากับต่างประเทศบ้างแหละ
อ๋อ จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกเรื่องนี้ด้วยขอ
เออยังไงครับ ครับ
ครับ
ฟังทุกคนฟังไว้เลยนะครับ
ครับ
คนไทยอ่ะเราขายถูกกว่าเมืองนอก
ครับ
อืม
ถ้าให้ผมขึ้นเนี่ยผมจะขึ้นราคาเมืองนอกเพราะว่า
ครับ
อืม
ถ้าขึ้นไม่ขึ้นราคาเมืองนอกเมืองนอกเขาก็บอกอ้าวคุณตั้งเราเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วเราจะเอากำไรตรงไหน
อา
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย
เขาไปทำงานให้เราเขาก็ต้องขึ้นราคา
อยาก
สองพันแปดร้อย นะครับเมืองนอกอ่ะ
โอ
ครับ
แต่เมือง้ไทยไม่ถึง
ครับผม
อ่าอยากได้ก็ต้องโทรไปสอบถามใช่ไหม
ผมที่ผมไม่ขึ้นเนี่ย ประชาชนต้องเข้าใจผมด้วยว่าผมให้โทรไปเนี่ยผมโทรไปเพราะผมสั่งลูกน้องว่า
ครับ
ถ้าคนไทยซื้อลดให้
เออ
เอ้าโทษตบมือสิครับรออะไรล่ะโท ตอนนี้ราคาไม่ขึ้นแต่อารมณ์พี่นันกำลังจะขึ้นแล้วนะครับ
<laughs>
<laughs> เพราะว่าพี่
นั่นแหละครับ
เออ
นันเนี่ยอยากจะให้คนไทยได้ใช้ของที่มีคุณภาพไง
ใช่แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นของที่คนไทยภาคภูมิใจได้ไปรับรางวัลจากเมืองนอกมาก่อน
ใช่ไหมล่ะ ผมขอแสดงความยินดีกับพี่นันด้วยนะแล้วก็ขอให้ถ้ามันเป็นสิ่งที่มันใช้ได้ดีกับทุกคนจริงๆอ่ะก็
ครับ ครับผม
อืม
ขอให้มันแพร่หลายออกไป
ครับ
ลองใช้ดูครับถ้าเก่าไม่ดีก็ลองใช้อันใหม่ดูบ้าง
นะครับ ครับผม
ไม่เป็นไร
เออนะฮะอ่ะวันนี้ก่อนที่จะจากกันไปพี่นันครับฝากถึงเรื่องของ
อ่าอ่าอ่า
Elide Fire Ball หน่อยแล้วกันครับว่ามันจะสามารถดูแลทรัพย์สินแล้วก็ปกป้องชีวิตของเราได้ยังไงบ้างครับ
อืม หรือปี สองพันสิบเจ็ด นี้ควรจะใช้ชีวิตยังไงบ้างของเราควรจะต้องดูแลยังไงให้ห่างไกลจากเอ่ออัคคีภัยอ่ะพี่นัน
ครับ
ก็เราอะมีอุปกรณ์ดับเพลิงดีๆไว้ติดเฝ้าระวังบ้านไว้เนี่ยห้องพระห้องเพออะไรเนี่ย
ครับ นะฮะ
ก็จะมีอุ่นใจนะครับติดแล้ว
อืม
เนอะ
อุ่นใจปลอดภัยไม่ไหม้ก็ไม่ดี
คนเราจุดเทียนจุดธูปกันทุกวัน
ไม่ไหม้อะดีแล้วไอ้
ครับผม
ไอ้ไหม้มันก็จะดับให้เลยเมืองนอกเขา
ครับ
อืม
ดับให้มีผลงานมาแล้วครับ
ครับ
อืม
อ่าตุรกีมีข่าวด้วยดูเฟซผมก็ได้ข่าว
ครับ
อืม
ตุรกีเนี่ยไฟไหม้ชั้นสิบเอ็ดลูกบอลไปดับช่วยพยาบาลได้หมอพยาบาลได้ห้าสิบกว่าท่านน่ะ
ฮะ
อื
โอ้อ่
มนะฮะ
มีอยู่มีข่าวอยู่
ามันก็มีเคสมาอย่างนี้นะ
เออถ้าไม่
เคสมาอยู่แล้ว
ไม่มีนวัตกรรมแบบนี้ก็อาจจะมีการสูญเสียเรื่องของทรัพย์สินแล้วก็ชีวิตเนาะ
อืม
ครับ
นะครับ
โอเค
วันนี้ขอบคุณคุณนันมากเลยนะครับ ซี อี โอ ของ Elide Fire Ball นะครับที่มีนวัตกรรมดีๆให้พวกเราได้ใช้กันนะ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่นันสวัสดีครับ
ขอบคุณคร
ครับ
ับ